คุณฟังหัวอยู่ไหม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีนางรำนะคะ มารำถวายปู่องค์ดำนะคะท่านผู้ชม
อ่ามาดูครับมาดูมาดูมาดูการรำตอนเย็นๆนะครับ
ขยับมาขยับมา
หลังจากที่อาจารย์นนท์พูดคุยกับ
ถ่ายต้นไม้แล้ว
พี่อ๋อแล้วตอนนี้ มาดูนางรำด้านแฟนเพจก็แล้วกันนะครับ
มาให้ไปดูนางรำให้ดูต้นไม้
มาขยับมา
โอ้ย เฮ็ดให้พี่อ๋อใจขึ้นแล้วเนาะวันนี้ อยากรำด้วยเนาะ
เนี่ย จวดจวด
บั้งไฟพญานาค
อืม
จากเมืองหนองคายนะครับพี่น้องจากหนองคาย
ฝั่งลาวนะบอก
มา ฟัง
คนนี้ฝั่งลาวนะ คนนี้อยู่ทางฝั่งลาวเลย
ฝั่งลาว
น่าจะเป็นเอ่อภาษาของปู่หรือเปล่าคะเจตังก็
ไม่เหมือนพูดภาษานี่ ภาษาเทพ
คิด
มีมี
ภาษาเทพ
ว่าเนาะ
ภาษาให้ด้วยนะครับผมฟังไม่รู้เรื่องนะครับท่านไม่รู้ท่านพูดอะไรนะ คงจะรู้เรื่องปู่องค์ดำคงจะรู้เรื่อง
อาทิตย์ Channel นะคะ เข้ามาแล้วฝากกด
มาแล้วบอก
คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อืม
นะคะ มาจากหนองคายนะคะฝั่งลาวนะคะ
เอา เยอะ เมืองบ้าน จัก
ฟังไม่รู้เรื่องนะภาษา
แปลให้หน่อย
เนี่ย
นาคราชนะคะ
รำขอพรนะครับ ขอพรขอโชคขอลาภจากปู่องค์ดำนะครับ ใครเข้ามาชมก็ขอไปด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
รำถวายปู่องค์ดำนะคะท่านผู้ชม
ขอพรรับพรรับโชครับดวงกลับบ้านไปด้วยนะครับ วันที่สิบเจ็ดจะได้เฮงๆปังๆนะครับ
ก็ทำบายสีมาเห็นไหมคะ บายสีองค์ปู่กับองค์ย่านะคะ ที่วาง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ่อ วางอยู่ข้างหน้านะคะท่านผู้ชมสวยๆนะเนาะ
อีกสองอีกสอง สาธุสาธุสาธุมันมาเฮงเฮงปังปังเด้อ
สาธุสาธุสาธุนะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะคะทำถวายปู่เสร็จแล้วนะคะ
ไปนะครับทีนี้ก็มาดูว่า นะครับก็เป็นการรำนะครับถวายปู่นะครับ ปู่ครับ หลังจากรำแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้ ดูบรรยากาศ รำนะครับ
ตัวใดเนาะครับปูบอกตัวใดเนาะ อายกมือก็ได้ปูเว้าบ่ได้
ครับลูกปิงปองไหมครับเนี่ย
อายกมือก็ได้แม่
อ้าว
บ่เว้ายกมือก็ได้ดอกครับ
บอกสัญลักษณ์ก็ได้ครับ
บ่บ่
ไม่ให้บอกบอก
ยกมือเอา
ยกมือก็ได้ครับยกมือ
อ่ายกมือขอยกมือ
จะเป็นตั้งใจให้อาจารย์บอกเอง
ตัวเลขนะคะ ตัวเลขจะไม่บอกนะคะนะตัวเลขก็จะเป็นตัวเลขของ อาจารย์นะคะท่านผู้ชม
อาจารย์บอก
ปีใหม่ฟ้าใหม่ขอให้มีความดีความงามต่อทุก ต่อ ทุกอ่ะทุกองค์ทุกคนที่มาในงานนี้เนาะมื้อนี้ให้มีโชคมีลาภ มีดวงตาเห็นธรรมทำทางโลกและทางธรรมเนาะ
สาธุสาธุ
คุณแม่ ชอบเลขตัวไหนคะแม่คะ
บ่เพิ่นบ่ให้บอก
อ๋อเพิ่นบ่ให้บอก
เออ
เหรอ
บอกแล้วอันนี้
เพิ่นไม่ให้บอกใช่ไหม
มาทำบุญเพิ่นสิหมดไป
อ๋อเฮามาทำบุญ
จะมาทำบุญ
ปิงปองได้จับไหมแม่
อ่า ที่เจ้าของเจ้าของที่เพิ่นเพิ่นบอก
อ๋อเจ้าของที่ตัวเลข
เพิ่นบ่สามารถ
อาจารย์ยังมาบ่หอด
บอกได้เนาะ
บอกไม่ได้ตัวเลขอยู่กับอาจารย์ใช่ไหมคะ
คนเดียว เอออาจารย์มาทันมาทันเด้อคุณน้อย
อาจารย์ยังมาบ่หอด
เพิ่นนี่
อาจารย์มาพอดีเลยนะคะท่านผู้ชม
ลูกที่ใส่
เชิญค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ป้านั่งลงก็ได้ค่ะป้า
โอ้โหอยู่ข้างหลังไม่ได้มองข้างหลัง ขอขอโทษขออภัย ขออภัยขออภัย
ถวายพานนะคะ ถวายบายสีนะคะท่านผู้ชมเป็น ปู่พญานาคนะคะ
สวยเลยอาจารย์มันก็ว่าสวยอ่ะถ่ายรูปกับอาจารย์อาจารย์ขออนุญาตนั่งนี่ คุณน้อยชอบ คุณน้อย
ค่ะขออนุญาตที่ระลึกนะคะเนาะ ถ่ายรูปกับอาจารย์เป็นที่ระลึกนะคะ
ที่ถ่ายทางไหนนี่นะ
ไอ้มันนี่
ได้นี่นะ
ครับ ครับ
แล้วไปกันแบบพอเนาะ
ครับพี่ YouCut กระไดแมนเป็นสุดบา
เอามาสิถ่ายให้ถ่ายให้บอ ให้ถ่ายให้ไหมคะ ตั้งเปิดกล้องยังคะ อ่ะอ่ะพอเห็นปู หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ย้ำอีกจักหน่อยได้ยังบ่คะอาจารย์ อ่ะใช่ใช่อาจารย์
ย่านบัง
อ่ะพอดีค่ะพอดี พอดีแล้วค่ะอาจารย์ หนึ่งสองสาม เอาสวยค่ะ เอาเบื้องเนี่ยค่ะได้ป่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ว่าจะมาไม่ได้มาจนถูกไปตาม กับอาจารย์ อามานั่ง
พญานาคสวยครับ
ปู่ไปตาม
เอาพูดค่ะ
ใช่ค่ะปู่ไปตาม
สวย ปู่ปู่ไปตามคือไปตามเราใช่ไหม
แม่ถ่ายให้
ปู่ไปตามเป็นไงบ้าง
อ๋อ สวยค่ะ
หนึ่ง สอง
อ๋อ
งามงาม
สวยค่ะ สวยแมนแมนหมองนี่สวย
ใครเอาแม่ได้บ้าง
อ่ะ ถ่ายให้แม่ด้วยนะคะ ปู่ไปตามนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตัวเลขก็คือจะอยู่ที่นี่นะคะเนาะ สวยเนาะค่ะเนาะ อากาศกำลังพอดี
ปู่เพิ่นไปตามลูกสาว
ปู่ไปตามน้องคนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ จะได้องค์จำลอง
ว่าให้มาใช่ไหม
ปู่บอกให้มาใช่ไหม
ถูกแล้วไม่มา
อ๋อ ถูกแล้วไม่มา
ถูกแล้วบอกจะมาไม่มา
ถูกหลายครั้งแล้ว
ถูกตัวไหนอะคะน้อง
ฮะก็ถูกมาตั้งแต่เลข
ถูกกี่
หลาย
สี่เลขเก้าหนึ่งแล้วก็มาสี่สี่
งวดแล้ว ค่ะ อ๋อ สี่สี่ก็ถูก
ค่ะ
งวดนี้ล่ะคะ ตัวไหนคะ
ชอบหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ชอบหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อ๋อ เป็นตัวเลขของอาจารย์ใช่ไหมคะ
อีกแล้ว
เนาะ
อ่าใช่ค่ะแล้วพอดีฝันเห็นบ้านแล้วก็มาฝันเห็นปู่พอดีบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้าก็เลยอ่าชอบ
ฝันเห็นบ้าน ตรงกับบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้า แล้วก็เป็นตัวเลขของปู่ด้วย
ใช่
นะคะ ที่อาจารย์ให้มา
แต่ คุณน้อยจุดธูปเมื่อคืนเนี่ยได้แปดแปดห้าห้า จุดธูปอยู่อันหันหันผ้าค่ะ
จุดธูปอยู่ฮ้านพระ
เออจุดธูปอยู่หันผ้าได้แปดห้าห้าเด้ออายิบจะน้อยก็ดี
ได้แปดห้าห้า ก็จะเป็นแปดห้ากับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
นะคะ
เสี่ยงไปพูดเน็กพูดน้อยพอได้ค่าน้ำมันรถ
ค่ะ
<laughs> มาหาปู่เฮา
ค่ะ ยังไงขอให้โชคดีนะคะ นะท่านผู้ชมที่เข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ
ภูมิใจมากภูมิใจมาก
สวยมากเลยนะคะ
ลงทางปู่อาจารย์ลงทางลงทาง
ทาง
ลงไปบ้านนามวลเข้าไปในหมู่บ้านสองรอบอ่า
ค่ะ แต่ว่ายังไงก็มาถึงปู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ปู่ดึงทางมาถูกแล้วเนาะค่ะเนาะ
สวยในนิมิตฝันเลยค่ะเป็นแบบนี้เลย
ฮะ เป็นนิมิตฝันอย่างนี้เลยเหรอ
ฝันเลยมันบ่ครับ
ค่ะใช่ฝัน
นะครับ
โอ้ ขนลุกพี่น้อง
ปูไปน้ำเลยครับเด้อถือ
โอ้ขนขี้ลุกเนาะ
ถือเลขน้ำปูแล้วบ่ขั้นมาเราไปน้ำหอดเฮียนเลยนะครับให้เฮ็ดบายสีมาพร้อมงามพร้อมครับ
คนคิงลุก ค่ะ บายสีสวยมาก
ลูกมันขับรถผู้เดียวเด้นี่นะ
อ๋อ
ขับบ่เป็นขับเปลี่ยนบ่เป็นเออ
อ๋อค่ะ เปลี่ยนบ่เป็น
เมื่อยก็ได้ขับผู้เดียว
นะครับ
ค่ะ
บูชาปู่องค์ดำไปด้วยคนละองค์
ค่ะ
ค่ะองค์ใหญ่เลย
วันนี้ก็
ไปน้ำครับแต่มาหอดมาถึงแล้ว
ได้องค์องค์องค์ดำ
ครับ
องค์เล็ก
ได้องค์เล็กไปด้วย
ใช่ได้ทูปไป
องค์เล็กด้วย
แรกแรกแรก
ลาวเลยลาวเลยได้ทูปไป
งวดแรกเอาองค์เล็กไป
องค์
ลาวเลยใช่
อ๋อ
เล็กๆก็ได้แสนหนึ่ง
ได้แสนหนึ่ง
ไล่ใกล้แสนละไล่ทึกไล่เทื่อละ
โอ้
โอ
ก็เลยขั้นไหนมาปูไป้หาเลย
ปู่ไปหาเลยเด้
ปูไปน้ำเลยอืม
เออ
เจ้าพ่อจังเฮ็ดมาให้ปู่สวยงามเลย
ไปน้ำบอกว่างไหนก็บอกว่าให้เฮ็ด
มาถวาย
เนาะค่ะเนาะ
บายสีมาบอก
แมน
อ่าพี่หนึ่งฝันเนาะ
ครับ
พี่หนึ่งฝันคือประมาณว่า
ครับ
เหมือนเห็นเห็นใบสีนี่แหละแล้วก็เป็นเสียงพญานาค
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนแก่
ครับ
ผู้ชาย
ครับ
เอาแบบนี้
ครับ
ชี้ลงไปที่ใบสีเอาแบบนี้นะ อ่าก็เลยถามว่าเอาแบบไหนปู่เอาแบบนี้นะ
อ๋อ
เอาสิไปใส่เหล่าสั่นเอาไปตำหนักออนอต
ครับ
อ่าก็เลยว่าอ๋อ เข้าใจแล้ว เพราะว่าเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าถ้าถูกหวยแล้วจะมา
ถูกไหมจะมาครับ
ใช่แล้วก็ไม่มาสักทีหนึ่งจน
ก็บ่มาสักที
ครับ
จนนี่แหละ น่าจะไปตามแล้วถึงวาระแล้วแหละ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ได้สี่สี่เยอะ
อ๋อ ครับได้
ก็เลย
ค่ะ
เยอะอยู่เนาะครับเก้าหนึ่ง
อ่าก็เลย
อืม
ก็ได้ก่อนหน้านั้น
เก้าหนึ่งก็ได้ใช่
ก็เลยมาเอาปู่องค์ดำกลับด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นปู่
ใช่
วันนี้บูชาปู่นะคะท่านผู้ชม
จำลองนะครับเนาะ มีโชคมีลาภบายสีที่
นี่นะคะบูชาปู่องค์ดำทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่ใช่ไหมคะ
ที่เขาเอามา อาจารย์ก็ยัง
ใช่ค่ะใช่ทั้งองค์เล็ก
อาจารย์เพิ่นถ่าย
ไม่ไม่ได้เห็น
องค์ใหญ่
สวยมากครับ
อาจารย์เพิ่นถ่าย
องค์แบบนี้
นะคะ
ถ่ายสวยหลาย
บายสีนะครับบายสีพญานาคนะครับ
มีโชคมีลาภขอพรกับปู่ได้เลยเด้อ
อ่ะ
อ๋อถูกใจเพิ่นเนาะเพิ่นบอกให้
มีโชคมีลาภขอพรกับปู่ก็ได้นะครับ
เอา
ถามไป
อยู่อย่างเดียวค่ะ
ถ้าอยากขอปู่นะครับบ้านปู่อำเภอนามวงจังหวัด
ค่ะ สวยนะคะ
นะครับ
อาสาธุสาธุสาธุนะคะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้โชคดีมีโชคลาภก็สำหรับตัวเลขเนาะย้ำจะเป็น
เชื่อมั่นศรัทธา เชื่อมั่นศรัทธาอย่างเดียวค่ะ
มันต้องศรัทธ
เชื่อมั่น
เชื่อมั่นศรัทธา
า
ศรัทธา
สัจจวาจานะคะ ถ้าเป็นลูกหลานสายยานปู่ขาดไม่ได้เลย
ถ้าศรัทธาแล้วได้ก็ดีหมด
ค่ะ
ก็พูดอะไรไว้นะครับ
อืมแต่ตัวเลขงวดนี้เราเน้นย้ำจะเป็นแปดห้ากับเก้าหนึ่งใช่ไหมคะ
โอ้ย เก้าสอง
เก้าสอง
อ่าเอาเก้าสองได้เก้าสองอ๋อคุณพี่
อาจารย์ชอบเก้าสอง
มีชอบเก้าหนึ่ง
ท้ายไปเป็นราคาหน้า
อ๋อมันไม่มีใช่ไหมล่ะเก้าหนึ่งอ่ะ มันหมดแล้วในแผงในแผง
อุ้ย ได้เยอะค่ะ
ในแผงได้เยอะไหม
โอ้เก้าหนึ่งเหรอได้เยอะอยู่
ขอดูหน่อย
นี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งส่วนมากก็จะชอบแต่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
โอ
เพิ่น้อะเพิ่นมาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเดี๋ยวเอาเอาให้อาจารย์มาเจิมให้
นะคะ
ส่วนมากจะใช่ชอบหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หลานนะครับเด้อ
โอ้อันนี้นะโหได้หลายใบเลยเนาะ
เยอะเยอะ เออเยอะเพิ่น
กี่ใบอะคะ
เพิ่นอยู่อัน
ประมาณ
พระดาษ
ได้ใน
<laughs> เป็นร้อยนะ
เป๋าตังค์ใช่เรื่องเป๋าตังค์ด้วยอาจารย์คะ
<laughs> เป๋าตังอีกเป็นร้อยนะคะเน้น
ครับ โอ้
<laughs> เอาท่านผู้ชมค่ะ
เพิ่นเพิ่นเอาหมดก่อนว่า
เก้าเลยเอาคือกลับหัว
อืม
วันนี้ขอกี่ล้านคะ
เนาะเก้าสองเป็นกัน
คุณพี่
สิบสองล้านก็ดีนะสองใบก็ยังดี
อ่าค่ะสาธุเด้อพี่น้องให้เพิ่นโชคให้เพิ่นหมานเนาะค่ะเนาะ ความเชื่อความศรัทธาเท่านั้นนะคะ ที่ปู่จะช่วยนะคะ
ไม่ได้เอามา
อืม จริงค่ะ อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธา
เนาะ อืม
แล้วก็สัจจวาจา ถ้าเราได้ลั่นวาจาไว้แล้วอ่ะ ถ้าเราจะมาเนี่ย จะเป็นอย่างนี้เลย
อืม
ถ้าไม่มาปู่จะไปตาม
เอาให้โชคให้งานให้
ตามสัจจะวาจานะคะที่
เฮงๆมันๆค่ะ
ให้มานะคะ ถ้าได้แล้วก็คือต้องมาไหว้ปู่นะคะ ก็น้องก็ได้มาไหว้ปู่เรียบร้อย วันนี้ทำบายสี
ถ้าถูกก็ได้มา ได้มารำอีกวะ
จะเป็นองค์ปู่องค์ย่านะคะ แล้วก็ธูปเทียนนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
อ่า
อาสาธุสาธุนะคะ
เหมือนคนนั้นเลยพี่อ๋อ ที่ว่าปากปากเบี้ยวเลยนะอ่า
น่ากลัวนะ
อ่ะ
จริงๆนะไม่ได้เลยนะ
คือเพราะว่า
คือคือข้านแล้ว
ถูก ครับ
บ่มาว่าซั่นจ้า
ถูกระบอมากปากเบี้ยวเลย
โอ้
อืม
แล้วทีเนี้ย
โอ้น่ากลัวเนาะ
ปู่ก็เลยไปตามพอวันจะมาสามวันหาย
โอ
หายแล้วก็
อืม
งวด้นั้นเราเข้าเก้าหนึ่งเนี่ยแกก็มาจุดธูปได้เจ็ดหนึ่งเก้า
ค่ะ
โอ้
บนเก้าเจ็ดล่างหนึ่งเก้าไอ้เก้าหนึ่งแกถูกบนล่างเลยนะแต่อายุเท่าไหร่
ย โอ้
คนลุก
สามสิบ
อายุยังน้อยอยู่ใช่ไหมอาจารย์
อายุน้อยจริงๆไม่น่าจะปากเบี้ยวครับสามเก้าเอออายุก็สามสิบเก้า
อ่า
คือไม่มาปู่ก็เลยไปตามพอมาแล้วก็เอามาจุดธูปได้เก้า
อ๋อ
โอ้
ได้เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด
แต่ว่า
เอ้ยเจ็ดหนึ่งเก้า
ค่ะ
แต่ว่าพี่หนึ่งมาพี่หนึ่งนึกถึง
ถูกทั้งบนล่างเลยนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นมาอีกนะครับเดี๋ยวปู่กับคงไปน้ำอีก นะครับน้องพ่อมาจุดแล้วเราก็ได้
อ่ะท่านผู้ชมนะคะใครที่กล่าวสัจจะวาจาไว้กับปู่นะคะก็ขอให้ทำตามสัญญานะคะไม่งั้นก็คือจะ
พี่ถึงติดตามพอน็อตมานี่พี่หนึ่งอยู่ได้ตลอด พี่หนึ่งอยู่ได้ตลอด เพราะว่าอาจจะเป็น
เอ่อปู่อาจจะไปตามก็ได้นะคะ
ทางเดียวกันเนาะ เป็นสายเดียวกันทางเดียวกัน
มันมันต้องศรัทธา
ต้องศรัทธา
สาธุ
จริงๆ
ก่อนนะใคร
สาธุสาธ
ต้องศรัทธา
เหมือนอาจารย์
ที่ที
ุ
บอกแหละ
่ที่